เข้ามาแล้วนะครับ สี่ประตูเกียร์ออโต้ตัว ZP นะที่สำคัญสีส้มจี๊ดด้วย จี๊ดไหม
ส้มจี๊ด จี๊ดมากค่ะ
<laughs> จี๊ดมากนะเอาวันนี้นะอยู่กับเซลล์น้องไนท์
ค่ะ น้องแนทลูกสวยคนสวยค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะมาเมื่อนี้พาเบิ้งรถเขาไหมครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูสีส้มจี๊ดครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้และที่สำคัญเป็นตัว ZP พร้อม อ่า ZP สีส้มจี๊ดรถปี สิบเก้า
เดิมเดิม
เดิมๆจากโรงงาน ภายในเป็นไงโลก
ใหม่กริบเป็นเบาะหนังทั้งคัน
มีแอร์หลังด้วย
ใช่
เกียร์ออโต้ เลขไมล์หกหมื่นโลนะคันนี้นะ
ค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction
อ่า สวยงาม
เป็นปุ่ม push start ด้วยค่ะ
ฝั่งนี้มันแคบ มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลยลูก พวงมาลัย multifunction เครื่อง พันเก้า Blue Power ยกไหวปะ
ไม่ไหวค่ะ หนักมากเลยค่ะ
<laughs> เอาเครื่องพันเก้าเดิมๆ
เครื่องใหม่
ร่องแก้มเดิม แผ่นเพจเดิม ฝาโปร่งไม่เคยถอดเลย
ไม่เคยถอด อยู่เดิมหมดเลยค่ะ
เดิม จากโรงงาน
ใช่
เราเดิมไหม
เดิมค่ะ
เดิมแม่ให้มา
ค่ะ
นี่ <laughs> นะตัวนี้ออกรถศูนย์บาทครับ ผ่อนเดือนละหมื่นนิดๆนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนครับต่างจังหวัดออกได้เบิด
ใช่
เหนืออีสานกลางใต้
ส่งฟรีถึงที่
นะทำสัญญาถึงที่จะส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ค่ะ
นะซื้อได้ทุกอาชีพเกษตรกรออกได้ไหม
ออกได้ค่ะ
ค้าขายออกได้ไหม
ออกได้
พนักงานบริษัทออกได้ไหม
ออกได้ค่ะ
ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ
ออกได้ค่ะ
รับเหมาก่อสร้าง
ออกได้ค่ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน
ออกได้ค่ะ ออกได้ค่ะ
แม่บ้าน
ออกได้ค่ะ
รปภ
ออกได้ค่ะ
กรีดยาง
ออกได้ค่ะ
ขับวิน
ออกได้ค่ะ
ขับแก๊ป
อับออกได้
ขับหกล้อ
ออกได้ค่ะ
ขับสิบล้อ
ออกได้ค่ะ
ขับแมคโคร
ออกได้ค่ะ
ตัดไม้เผาถ่าน
ออกได้ค่ะ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมง
เดี๋ยวนะ
วานแหซิดเบ็ดตกเบ็ด หนาข้องเขียวปอมก้นแง่ หาแมงกีซ่อน
แมงจีซอนคืออะไร
<laughs> เลี้ยงหอยเชอรี่ นาขี่ช้างจับปลาตั๊กแตน
ขี่ช้างจับตั๊กแตนจะออกได้ไง
<laughs> เอาตอนนี้ฟรีดาวผ่อนหนึ่งหมื่น
ค่ะ
นะออกรถศูนย์บาทส่งฟรีทั่วไทยสนใจติดต่อเบอร์เซลล์น้องไนท์
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า ศูนย์ ค่ะ
อ่ะ
แอปเปิลเขียวค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ วันนี้น้องแนทลูกสวยคนสวยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ